อ่ะสวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาซ่อมบอร์ดจีนกันนะครับ ตัวนี้นะครับนี่เป็นบอร์ด ยี่สิบสี่ MOSFET นะครับนะ อ่าน่าจะใช่แหละนะครับ ยี่สิบสี่ MOSFET นะครับอ่าตัวนี้ ไอ จี บี ที ช็อตหนักมานะครับ ก็ตายไปเป็น สิบ กว่าตัวเลยนะครับ รวมถึง ไอ อาร์ ได พวกนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าซ่อมเสร็จแล้ว แต่ก็ยังติดปัญหาอยู่นะครับ สัญญาณมันไม่ออกนะครับนะสัญญาณไม่มีไปขับ MOSFET หรือว่า ไอ จี บี ที นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับเป็นที่ controller ตัวนี้นะครับหรือว่า ซี พี ยู หลักมันนี่แหละนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยน controller ตัวนี้กันนะครับ ผมก็จะใช้ Hot Air นะครับในการเปลี่ยนนะ ขออภัยมุมกล้องนะครับ เราก็จะเป่าออกแบบนี้นะครับ นี่ ออกแล้วง่ายๆแค่นี้เองนะครับ นะเราก็จะไป ฟักเหลวลงไปสักหน่อยนึงนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้ลวดซับ ตะกั่วนะครับ มาซับตะกั่วเดิมออกนะครับ เพื่อความสวยงามนะอาจจะทำงานไม่ถนัดหน่อย มีกล้องมาบังอยู่ตรงหน้า ครับต้องระวังเรื่อง ลายวงจรนะครับอย่าให้มันเยินเนี่ยนะครับเมื่อเราซับตะกั่วออกแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้ ทำความสะอาดด้วยทินเนอร์ธรรมดานะครับ ไม่ได้มีสารเคมีพิเศษอะไรเลย นะ ป้ายลงไปก่อนหนึ่งขานะครับ ป้ายฟักเข้าไปอีก ทีนี้ก็วาง ไอ ซี ให้ถูกตำแหน่งแค่นั้นเองนะครับ ผมก็จะเชื่อมขาไว้ที่มุมนึงก่อนนะครับ ที่เหลือจัดตำแหน่งขาที่เหลือให้ตรง ตำแหน่งพินของมัน นี่ทีนี้ก็เชื่อมจุด ขายึดตำแหน่งไว้อีกขาหนึ่ง นะครับ โอเคนะเมื่อมั่นใจนะครับว่าตำแหน่งขาถูกต้องแล้วทีนี้ ก็ไล่ยาวแบบนี้ได้เลย นะ อ่านะครับตอนนี้ผมก็เปลี่ยนชิปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องตรวจสอบอความถูกต้องมันหน่อยนะครับโดยการส่องไฟไปที่ด้านใต้นะครับ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแต่ให้เราทำอย่างนี้นะครับแล้วก็สังเกตด้วยตาว่า แต่ละขานะครับ ถูกวางถูกตำแหน่งแล้วก็ ระหว่างช่องว่างแต่ละขามันจะไม่ โดนกันหรือว่าช็อตกันนะครับก็แค่นี้เองนะครับในการเปลี่ยนชิปนะครับ อ่านะครับทีนี้นะครับเมื่อเปลี่ยนชิปเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบป้อนไฟเข้าเลี้ยงบอร์ดกันดูซิว่ามันจะทำงานได้ไหมมีสัญญาณออกไหมนะครับ ผมป้อนไฟเข้าแล้วนะครับ แอล อี ดี ติดหน้าจอติดนะครับตอนนี้มีสัญญาณออกแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูจอสโคปนะครับ ปึ๊บนี่เห็นไหมสัญญาณออกสวยงามเลยนะครับ อ่านี่คือขับผ่านหม้อแปลงตัวนี้ออกมาแล้วนะครับเป็นไฟสูงสองร้อยยี่สิบโวลต์เรียบร้อยนะครับ อ่าสัญญาณออกปกติการกินกระแสปกตินะครับ ศูนย์จุดสี่ นะ ก็โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับอ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวเพิ่มกระแส power supply ขึ้นเป็น สิบสอง แอมป์นะครับเดี๋ยวทดสอบอ่าเอาหลอดไฟ สักร้อยวัตต์มาเสียบดูนะครับ นี่ อ่า แล้วทีนี้สัญญาณ sine wave ก็ไม่เพี้ยนนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ในการซ่อมเจ้าตัวนี้นะครับแล้วสัญญาณมันไม่ออกแล้วตัวมันเองอุณห ตัว ซี พี ยู มันมีความร้อนมันมีอุณหภูมินะครับเพราะฉะนั้นนะเราก็ต้องใช้สัมผัสกันนิดนึงผมไม่มีเครื่องวัด ใช้สัมผัสนิดนึงถ้า รู้สึกอุ่นๆหรือร้อนๆที่ ซี พี ยู เปลี่ยนได้เลยไม่ต้องสืบนะครับเพราะว่ามันถ้า ซี พี ยู ร้อนเนี่ยผิดปกติแน่นอนนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากการสื่อสารกับจอถือว่าปกตินะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหากสงสัยอะไรยังไงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ